ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราต้องมาพูดถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของกัมพูชา ซึ่งณตอนนี้กำลังเผชิญกับแรงกดดันหนักหน่วง ทั้งจากภายในและภายนอกประเทศ และมีความเชื่อมโยงโดยตรงกับการลงทุนของนักลงทุนญี่ปุ่นในประเทศนี้ เริ่มจากปัญหาภายในประเทศก่อน กัมพูชากำลังขาดแคลนเงินทุนอย่างรุนแรง รัฐบาลต้องกู้เงินเยนจากประเทศญี่ปุ่น มาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภค เช่น การขยายระบบน้ำประปาและไฟฟ้า โดยเฉพาะในเขตเมืองพนมเปญ การลงทุนเหล่านี้มีมูลค่ารวมกว่า สี่หมื่น ล้านเยน หรือประมาณ สองร้อยเก้าสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือเป็นเงินจำนวนมหาศาลสำหรับประเทศที่ยังพึ่งพิงแรงงานราคาถูกเป็นหลัก ปัญหาไม่ได้หยุดแค่ที่เงินทุน ข้อจำกัดจากมาตรการปิดด่านชายแดนทำให้ระบบโลจิสติกและการขนส่งล้มเหลว นักลงทุนญี่ปุ่นที่เคยย้ายฐานการผลิตมาที่กัมพูชา เพราะต้นทุนแรงงานต่ำ ต้องพบกับความจริงที่เจ็บปวด ต้นทุนโลจิสติกพุ่งขึ้น สาม เท่า จากเดิมที่คาดว่าจะสามารถขนส่งผ่านทางบก กลายเป็นต้องใช้ทางเรือหรือทางอากาศที่แพงขึ้นอย่างมหาศาล การลงทุนที่เคยคิดว่าจะได้กำไร กลับต้องแบกรับค่าใช้จ่ายซ้อนค่าใช้จ่าย จนบริษัทญี่ปุ่นถึงกับช็อกเน่า ไม่เพียงเท่านั้น การปิดด่านยังถูกมองเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองอย่างชัดเจน เป็นการทุบหม้อข้าวฝ่ายตรงข้าม หวังว่าเมื่อระบบเศรษฐกิจถูกกดดันอย่างหนัก จะสามารถใช้แรงกดดันนี้ เจรจาขอให้ถอนทหารออกจากพื้นที่ที่มีการรุกล้ำอาณาเขตได้ ท่านผู้ชมครับ นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นตรงหน้า ทหารในแนวหน้าบ่นกันอื้อหือ เงินเดือนจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เหลือเพียง แปดร้อย บาท ขณะที่ค่าแรงงานขั้นต่ำของพนักงานอุตสาหกรรมทอผ้า เพียงแค่เพิ่มขึ้นเดือนละ สาม เหรียญ ก็สร้างความไม่พอใจจนเกิดการลุกฮือขึ้นแล้ว สภาพเศรษฐกิจที่บอบช้ำ ถูกตอกย้ำด้วยการลดลงของนักท่องเที่ยวอย่างน่าตกใจ นักท่องเที่ยวไทยไปกัมพูชา ลดลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียงหลักหน่วย เมื่อพูดถึงการส่งออก ประเทศก็ยังพอมีรายได้บางส่วน เช่น การส่งออกข้าวที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ แต่เมื่อเทียบกับค่าใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐาน และการช่วยเหลือนักลงทุนต่างชาติ เงินก้อนนี้ถือว่าเล็กน้อยมาก ในด้านนักลงทุนญี่ปุ่น ปรากฏการณ์นี้ชี้ให้เห็นว่า แม้เขาจะเห็นโอกาสจากแรงงานราคาถูก แต่การลงทุนในกัมพูชาก็ไม่ได้ง่ายดาย มาตรการปิดด่านทำให้ต้นทุนโลจิสติกเพิ่มขึ้นจนคาดเดาไม่ได้ ขนส่งทางบกไม่ได้ ต้องใช้เรือหรืออากาศที่แพงมหาศาล ซึ่งบั่นทอนแผนการลงทุนของบริษัทญี่ปุ่นอย่างรุนแรง รัฐบาลกัมพูชาจึงต้องพึ่งพิงความช่วยเหลือจากญี่ปุ่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เงินกู้เยนถูกนำมาลงทุนในสองโครงการหลัก นั่นก็คือ การขยายแหล่งน้ำประปา และการขยายระบบส่งไฟฟ้าในพนมเปญ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นของโครงสร้างพื้นฐาน พื้นฐานสำหรับการทำธุรกิจ และการดำรงชีวิตของประชาชน ทั้งหมดนี้สร้างภาพชัดเจน กัมพูชากำลังอยู่ในสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ การลงทุนต่างชาติถูกกดดันอย่างหนัก การปิดด่านชายแดนไม่ได้เพียงส่งผลต่อเศรษฐกิจเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือทางการเมือง ที่ถูกนำมาใช้เพื่อเจรจาต่อรองทางอำนาจ และนักลงทุนต่างชาติอย่างญี่ปุ่น ก็ถูกบังคับให้ปรับตัวแบบฉุกเฉิน เพื่อให้การลงทุนยังคงเดินหน้าได้ สุดท้ายท่านผู้ชมครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่า ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเมืองและเศรษฐกิจมักไปด้วยกัน การลงทุนระหว่างประเทศไม่ได้อยู่ในสุญญากาศ และทุกมาตรการ ไม่ว่าจะเป็นการปิดด่าน การกู้เงิน หรือการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ล้วนแต่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และแรงงานในท้องถิ่นอย่างลึกซึ้ง นี่คือเรื่องราวของกัมพูชา ณ จุดเปราะบางที่สุด เศรษฐกิจที่ต้องพึ่งพิงทุนต่างชาติ แรงงานราคาถูก และกลยุทธ์ทางการเมืองที่สามารถทุบหม้อข้าวนักลงทุนได้ทุกเมื่อ
แต่เรื่องราวไม่ได้จบเพียงเท่านั้นท่านผู้ชมครับ เมื่อแรงกดดันทางเศรษฐกิจและมาตรการปิดด่านรวมตัวกัน มันได้สร้างพายุเศรษฐกิจที่กระทบทุกระดับของสังคมกัมพูชา ตั้งแต่แรงงานโรงงานทอผ้าไปจนถึงนักลงทุนข้ามชาติ ความตึงเครียดในแนว frontline จึงไม่ได้เกิดจากเพียงแรงงานไม่พอใจ แต่เกิดจากระบบเศรษฐกิจทั้งหมดกำลังสะดุด ลองนึกภาพสิครับ บริษัทญี่ปุ่นที่เคยมองกัมพูชาว่าเป็นดินแดนทองคำแห่งแรงงานราคาถูก ต้องพบกับความจริงที่เจ็บปวด การปิดด่านทำให้ต้นทุนโลจิสติกส์สูงขึ้น สาม เท่า แทนที่จะขนส่งทางบกที่คุ้นเคย กลายเป็นต้องใช้เรือหรืออากาศที่ค่าใช้จ่ายพุ่งกระฉูด สินค้าบางส่วนล่าช้า บางส่วนต้องแบกรับค่าขนส่งที่เกินงบประมาณ การลงทุนที่คิดว่าจะได้กำไร กลายเป็นการรับความเสี่ยงแบบเต็มรูปแบบ บริษัทญี่ปุ่นถึงกับประกาศช็อกเน่า เพราะไม่เคยเจอสถานการณ์ลักษณะนี้มาก่อน นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของกลยุทธ์ทางการเมือง ทุบหม้อข้าว ที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นเครื่องมือเจรจาที่แฝงด้วยแรงกดดัน เงื่อนไขชัดเจน หากต้องการให้ด่านเปิด นักลงทุนและรัฐบาลต่างชาติจะต้องยอมถอยในบางเรื่อง เช่นการถอนทหารจากพื้นที่ที่มีความขัดแย้ง หรือการเจรจาเชิงอำนาจที่เอื้อประโยชน์ให้กับฝ่ายที่กุมด่าน และที่สำคัญ สถานการณ์นี้ไม่ใช่เพียงเกมระหว่างรัฐบาล แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อประชาชนทั่วไปด้วย แรงงานในโรงงานทอผ้าและอุตสาหกรรมส่งออกต้องรับผลกระทบเต็มๆ ค่าแรงเดือนละเพียงไม่กี่ดอลลาร์ไม่สามารถสู้กับค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นได้ ทหารในแนวฟรอนต์ก็บ่นถึงเงินเดือนที่ถูกลดลงจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือเพียง แปดร้อย บาท นี่คือความไม่พอใจที่สะสมจนพร้อมระเบิดได้ทุกเมื่อ ในขณะเดียวกัน การท่องเที่ยวซบเซาอย่างรุนแรง นักท่องเที่ยวไทยไปกัมพูชาลดลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียงหลักหน่วย สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่ารายได้จากภาคบริการและการท่องเที่ยวแทบไม่หมุนเวียนในประเทศทำให้เศรษฐกิจยิ่งบอบช้ำเข้าไปอีก แต่ในความโกลาหลนี้ก็ยังมีทางรอดเชิงกลยุทธ์ ญี่ปุ่นเองก็ยังคงให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง ผ่านเงินกู้เยนมาลงทุนในโครงการโครงสร้างพื้นฐาน เช่นการขยายแหล่งน้ำประปา และระบบส่งไฟฟ้าในพนมเปญ นี่คือการแสดงออกถึงพันธะทางเศรษฐกิจ และยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ ซึ่งช่วยให้นักลงทุนมีเสถียรภาพในระยะสั้น และสังคมกัมพูชามีเครื่องมือรองรับความจำเป็นพื้นฐาน ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในกัมพูชาเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเมืองและเศรษฐกิจไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ทุกมาตรการไม่ว่าจะเป็นการปิดด่าน การกู้เงิน หรือการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ล้วนมีผลกระทบต่อแรงงาน นักลงทุน และประชาชนทุกระดับ การวางแผนเชิงกลยุทธ์ต้องคิดทั้งสองมิติ การลงทุนต้องพิจารณาความเสี่ยงทางการเมือง และการเมืองต้องเข้าใจผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สุดท้ายนี้เราเห็นได้ชัดว่ากัมพูชาณจุดเปราะบางที่สุดนี้เผชิญกับแรงกดดันหลายด้าน แรงงานราคาถูก กลยุทธ์ทางการเมืองที่สามารถทุบหม้อข้าวนักลงทุนได้ทุกเมื่อ และความจำเป็นในการพึ่งพิงทุนต่างชาติ เป็นสภาพการที่ดุดันและซับซ้อนอย่างยิ่ง การก้าวข้ามสถานการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่หากวางกลยุทธ์ถูกต้อง ทั้งนักลงทุนและรัฐบาลสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ นี่คือเรื่องราวของกัมพูชา ณ จุดที่แรงกดดันและโอกาสชนกันแบบเต็มๆ และยังเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับทุกประเทศ การลงทุน การเมือง และเศรษฐกิจ มักไปด้วยกันอย่างไม่มีทางแยกออกจากกัน เขียนโดยเฮียเหลา นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ เฮียเหลา เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ